ข้อ สิบเก้า ความสัมพันธ์ระหว่างอุณหภูมิกับพลังงานที่อลูมิเนียม ศูนย์จุดห้า กิโลกรัม เป็นดังกราฟ มีกราฟ อุณหภูมิพลังงาน ถ้าต้องการให้อลูมิเนียม ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม อุณหภูมิเพิ่มขึ้น ห้าสิบ องศา เพิ่มขึ้นอีกนะ จะต้องให้พลังงานเท่าไหร่ โอเค มีสองเหตุการณ์ เหตุการณ์แรกคืออลูมิเนียม ศูนย์จุดห้า อีก อีกเหตุการณ์หนึ่งคืออลูมิเนียม ศูนย์จุดสอง โอเค ศูนย์จุดห้า เนี่ย เขาให้กราฟมา โอเค จากกันแล้วกัน Delta Q เหตุการณ์ที่หนึ่งนะ Delta Q เท่ากับ เอ็ม ซี Delta T Delta Q ตรงนี้คือช่วง ช่วงที่ เนี่ย ตรงนี้ ช่วงที่เปลี่ยนอุณหภูมิจาก ยี่สิบ ไปเป็น สี่สิบ ตรงนี้พลังงานจาก หนึ่ง ถึง สิบ ตรงนี้ หนึ่ง สิบ มีทั้งหมดนะ เก้า นะ ก็คือ สิบ ลบหนึ่ง เก้า คูณ สิบ กำลังสาม จูล มวล ศูนย์จุดห้า คูณ C ของอลูมิเนียม นะ เดลต้า T ตรงนี้ก็คือ อุณหภูมิจากนะ ยี่สิบ เป็น สี่สิบ ก็ ยี่สิบ เอามาได้เท่า เก้า คูณ สิบ กำลังสาม เท่ากับ นะ สมการได้ สมการหนึ่ง อีกสมการหนึ่ง เหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งก็คือ เขาเอาอลูมิเนียมเนี่ย อีก ศูนย์จุดสอง กิโลกรัม นะ อุณหภูมิเพิ่มไป ห้าสิบ จะต้องใช้พลังงานเท่าไหร่ตามหา เดลต้า Q จากสมการนะ พื้นฐาน เดลต้า Q เท่ากับ เอ็ม ซี เดลต้า T สมการนี้ใช้เมื่อเปลี่ยนอุณหภูมินะ นะ ต้องการรู้พลังงาน ไม่รู้พลังงานนั่นเอง เดลต้า Q M ศูนย์จุดสอง นะ C คือ ค่าความจุความร้อนเฉพาะของอลูมิเนียม คูณกับ เพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบ องศา ห้าสิบ องศาตรงนี้ นะ ได้ เดลต้า Q เดลต้า Q ตอนนี้ตอนสองนะ ตอนที่สอง เท่ากับ สิบ สมการที่สอง อยากรู้ คิว สอง จับหนึ่ง จับสองหารหนึ่งแล้วกัน เดลต้า Q สอง หารด้วย เก้า คูณ สิบ กำลังสาม อืม เท่ากับ สิบ สิบ C ของอลูมิเนียม หารด้วย สิบ C ของอลูมิเนียม นะ ดังนั้น เดลต้า Q ตอนสองเนี่ย ก็จะเท่ากับ เก้า คูณ สิบ กำลังสาม เช่นกัน หน่วยเป็นจูล นะ